รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษา กระทรวงศึกษาธิการเสนอ
ยังทำดีตามพ่อสอน คัดหนึ่งเทคหนึ่ง กล้องพร้อม
ปิด
พี่โนนี่ค่ะมองกล้องนี้เป็นหลักนะคะ
ทุกคนพร้อมนะ 5 4 3 2 action
ยังทำดีตามพ่อสอน
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาพูดคุยกับพี่เหม่งจ๋ายและพลอยสวยในถึงเรื่องหลักการทรงงานของในหลวงรัชกาลที่ 9 กันค่ะ ทั้งสองคนพอทราบไหมคะว่า หลักการทรงงานของในหลวงรัชกาลที่ 9 นั้นมีอะไรบ้าง
ไม่ใช่เรื่องยากเลยครับน้องไฟใส เรื่องแบบนี้ใครๆก็รู้ หลักการทรงงานของในหลวงรัชกาลที่ 9 นั้นมีอยู่หลายข้อ แต่ที่ผมประทับใจมากที่สุดก็คือ การศึกษาข้อมูลแบบมีระบบครับ
และพลอยสวยล่ะคะ รู้หรือเปล่า
แน่นอนเลยค่ะ
แน่นอนนี่รู้ใช่ไหมครับ
ไม่รู้ค่ะ แต่สามารถเรียนรู้ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลา เราไปติดตามเยาวชนที่รู้ และนำไปปรับใช้อย่างเหมาะสมกันเลยดีกว่าค่ะ
ถูกต้องแล้วครับ ไปชมกันเลย เย้
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวรัตนาสมุทิวงศ์นะคะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนนันทบุรีวิทยาในพระบรมราชานุเคราะห์ค่ะ
ค่ะ หนูชื่อนางสาวนันทิดาแซ่โซ้ง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนนันทบุรีวิทยาในพระบรมราชานุเคราะห์
ค่ะ วันนี้นะคะพวกหนูสองคนก็จะพารายการยังทำดีตามพ่อสอนนะคะ มาดูคือการเลี้ยงไก่สายพันธุ์โรสไอแลนเดสค่ะ
ประโยชน์นะคะคือสามารถทำให้เรามีรายได้ในระหว่างการเรียน หรือว่าทำให้เราประกอบอาชีพในอนาคตได้ค่ะ
พวกหนูสองคนแล้วก็นำ หลักการทรงงานของพระองค์ท่านในหัวข้อการศึกษาข้อมูลอย่างเป็นระบบนะคะ มาใช้กับการเลี้ยงไก่โรสไอแลนเดสค่ะ จะมีการศึกษาข้อมูลอย่างเป็นระบบนะคะนำมาใช้กับการเลี้ยงไก่แล้วก็ให้มันประสบผลสำเร็จ
การตอบแทนคือทำตามที่พ่อสอนค่ะ คือใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ
ส่วนของหนูนะคะก็คือทำดีตามหลักคำของพ่อสอนแล้วก็นำมา ประยุกต์ใช้แล้วก็พัฒนาประเทศต่อไปค่ะ
นี่นะคะคือไก่โรสไอเลนเดสค่ะพันธุ์ที่โรงเรียนของเราได้นำมาทดลองค่ะจำนวน 100 ตัวค่ะ การออกไข่นี่คือไก่จะออกไข่ 1 ตัว 1 ฟองต่อ 1 วันค่ะ หนูจะเป็นคนมาดูแลเรื่อง การให้อาหารไก่ตอนเช้าค่ะ แล้วก็จะมีเพื่อนๆเขามาเป็นการเก็บไข่ค่ะ แล้วก็เก็บผลผลิตไปจำหน่ายค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะพลอยสวย พี่เหม่งใจ ตัวอย่างที่เรานำไปฝากกันในวันนี้
เข้าใจแจ่มแจ้งมากเลยค่ะ
ตอนแรกพี่ก็คิดว่าหลักการทรงงานของในหลวงรัชกาลที่ 9 นั้น ใช้ได้กับการทำงานของผู้ใหญ่เท่านั้น แต่ไม่คิดเลย ว่าจะใช้ได้กับเด็กและเยาวชนอย่างพวกเราด้วย
หลักการทรงงานของในหลวงรัชกาลที่ 9 ถือเป็นอีกหนึ่งคำสอนที่ทุกคนทุกเพศทุกวัยนำไปปรับใช้กันค่ะ
ใช่ค่ะพลอยสวยเห็นด้วย
เห็นด้วยแล้วอย่าลืมนำไปใช้นะครับ ผมไม่ได้หมายถึงพลอยสวยคนเดียวนะครับ ผมหมายถึงเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะสำหรับวันนี้เวลาหมดแล้ว และพบกันใหม่ในตอนต่อไปกับ
ยังทำดีตามพ่อสอน สวัสดีครับ
ครับ ผ่านค่ะ เอาบทซีน 5ไปต่อกับพิธีกร อ้าว ทุกคนเปลี่ยนซีน เดี๋ยวแสงหมด
การศึกษาข้อมูลอย่างเป็นระบบตามหลักการทรงงานของในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่พระองค์ทรงทำไว้ให้เป็นแบบอย่างก็คือ ก่อนที่พระองค์จะทรงพระราชทานโครงการต่างๆ พระองค์จะทรงศึกษาข้อมูลอย่างละเอียดและเป็นระบบ ทั้งข้อมูลเบื้องต้น จากเอกสาร แผนที่ รวมถึงการออกไปสอบถามจากเจ้าหน้าที่ นักวิชาการ และราษฎรในพื้นที่ เพราะจะทำให้ได้รายละเอียดที่ถูกต้อง สามารถพระราชทานความช่วยเหลือได้อย่างถูกต้อง และรวดเร็ว ตรงตามความต้องการของประชาชน ซึ่งเยาวชนคนดีตามคำพ่อสอนที่นี่ ก็มีการนำหลักการนี้มาปรับใช้จนเกิดผลดีเช่นกันค่ะ ในหลวงรัชกาลที่ 9 บอกว่า ความรู้ที่ศึกษามา ซึ่งเป็นความรู้ทางทฤษฎีนั้น คือรากฐานและต้นทุนสำคัญสำหรับที่จะนำไปปฏิบัติงานการ ความรู้ทางทฤษฎีนี้จำเป็นที่จะต้องทบทวนเสริมสร้างอยู่เสมอ และนำมาประกอบการปฏิบัติ เมื่อเอาความรู้ทางทฤษฎีมาประสมประสานปรุงแต่งกับความรู้จากการปฏิบัติอย่างสอดคล้องเหมาะสมแล้ว งานที่ทำก็จะบรรลุผลที่จะพึงภาคภูมิใจได้สมปรารถนา พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรของมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒวันพุธที่ 23 มิถุนายน พุทธศักราช 2519
ยังทำดีตามพ่อสอน เทป23ซีน3 cut 1 take 2 edit แมงจ๋าย
ไม่รู้ค่ะ แต่สามารถ
แต่ก็สามารถเรียนรู้ได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ถ้าคงไม่รู้ค่ะ
โอ้ยเสียงน้ำ
ไม่รู้ค่ะ แต่สามารถเรียนรู้ได้ใช่ไหมคะ
อ่ะคลิปโลแป๊บนึง